แล้วพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ตำมาใหม่ๆ เลย ขาวจั๊วะ ลำบักอย่างใหญ่ สดๆ นี่คือสิแกงเห็ดเผิ้งขม แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้งขม นี่ อันนี้อีก อันนี้ก็ตำละเรียบร้อยนี่ อันนี้เครื่องตำบักหุ่งพุ้นนะ เครื่องเสบียง อันนี้กำลังทำอะไรกัน
ย่างหมูค่ะ
ย่างหมู โอ้ย หมูยังคือดำแท้บัดนี้ คือสีดำมันทะมึนแท้บัดนี้ สุกให้บ่น้อมื้อนี้ แผนกย่าง นี่แผนกย่าง อันนี้แผนกซีม <laughs> แผนกซีมแม่นบ่เนี่ย อันนู้นแผนกเฝ้า พู้น ย่างให้สุกนะจ๊ะ อันนี้อยู่ทุ่งนาพี่น้อง ฟังเสียงเอาโลด โอ้ย อันนี้ก็นอนเฝ้าคักโพดโพเนาะ เออ อันนี้มีค่ะ เตรียมมาแล้ว สิแกงหน่อไม้ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ อันนี้ผักขา นี่ผักอีตู่นะคะ เก็บสดๆ จากสวนเด้อค่ะพี่น้อง หน่อไม้นี่ก็สับเองกับมือเลยจ้ะ ผักแล้ว อันนี้ก็เตรียมไว้สิตำส้ม อันนี้เนี่ยเฮ็ดเองบ่เป็นจ้ะ อันนี้ซื้อเอา ซื้อเอาเป็นอยู่ <laughs> เตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้งขม เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยเด้อจ้า ไฟสปอตไลท์ทั้งหัวก็บ่เปิด เทลงไปเลยจ้า อันนี้คือน้ำยานาง นี่จ้า น้ำยานางนะคะ หม้อก็ต้องหม้อจังซี่เด้อค่ะ หม้องามๆ นี่ค่ะ อยู่ไฮ่นานี่ หม้องามกระดอกกระเดี้ย <laughs> แล้วก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงมันด้วยค่ะ ใส่ลงไป นี่ น้ำนัวเลยนะ น้ำปลาแดก ย่านบ่คัก ขูดเอาจนว่ามันขูดเอาเลข <laughs> ใส่หยังอีกบัดนี้ ผงนัว มองผงนัวเป็นน้ำตาลได้บัดนี้ ใส่ลงไปสามกระบวย <laughs> เดี๋ยว ใส่ลงไป ต่อไปเป็นปลาแดก โอ้ย ตัวใดเนาะแซ่บกว่ากันเนาะบัดนี้พี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกกับปลาแดกขวดเด้อค่ะพี่น้อง จวด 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 พอก่อน ย่านมันเค็ม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเด้อค่ะ สิได้ใส่หน่อไม้ลงไป มาใส่ลงไปเลยบ่ ใส่เลยก็ได้ ให้มันเดือดทีเดียวเลย ต้องใส่มือเลยค่ะ จั่งสิแซ่บ <laughs> ครัวบ้านๆ ครัวบ้านๆ ครัวอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้อง ผักคะ ผักคะ ผักคะค่ะ นี่ผักคะ ผักคะ ภาษาไทยเรียกว่าผักชะอมค่ะ นี่จักหน่อยเฮาสิใส่เห็ดผึ้ง อันนี้ใส่นี่ก่อนค่ะ ลืมเปิดแสง ก็ อันนี้เขาเอิ้นบักเขือ บักเขืออีหยังบัดนี้ อันนี้บักเขืออีหยัง
บักเขือคืน
บักเขือคืน ใส่แล้วมันเป็นยังไงบักเขือคืน
ใส่ให้มันนัวๆ อร่อย
ใส่ให้มันนัวๆ ค่ะวะ เอาใส่ลงไป ลูกโดด โดดกระโดดโพดโดดโพดเป็นเม็ดเลยบัด
มันโคเร อันนี้มีเห็ด
เห็ดผึ้งขมก็ใส่ลงไปแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวเด้ หม้อเริ่มฮ้อนแล้ว ต้องรอให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง เริ่มได้ที่แล้ว หมูใกล้สิได้ที่แล้ว ชึบๆ พี่น้อง อยู่นาก็มีหมูกินอยู่เด้อ เห็นแต่ว่าก็ได้
เลี้ยงไว้เต็มคอกอยู่
<laughs> เลี้ยงเองกินเองนักเลงพอติค่ะว่า หมูสดๆ หมูสดๆ ใส่ บ่ซีมมันก่อนหวา ซีมมันก่อน แซ่บปานใด แต่ว่าบ่ได้ใส่บักพริกหลาย ได้ใส่หน่อยเดียวนึง พริกลูกโดดเอาแล้วเนาะ หอมคักพี่น้องจ้า หอม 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 เจ้าอาวาสอย่าตื่นเด้อ <laughs> หลวงพ่อเอ้ย นอนแล้วก็นอนเด้อ
หน่อยจักหน่อย
ให้จักหน่อย อย่าลืมว่าต้องตำบักหุ่ง ใส่โลด ใส่เลย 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 ใส่เลย
ไม่ได้มาทำอะไรที่จริงผล แต่ว่าถ้ามันไม่
อันนี้ใส่อันข้าวโพดลงไป ใส่มือโลด นี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้องจ้า แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งตั๋ว ผงชูรสกระสอบหนึ่ง เกลือทัพพีหนึ่ง <laughs> บัดนี้ใส่ผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่ค่ะ แล้วก็อันผักคะ โอ้ย พี่น้อง อันนี้
หอมผักขา
ครับ หอม
กินผักขาบ่เข้ากล่อง
ผู้ใดได้กินผักขานำข่อยบ่พี่น้อง ผู้ใดได้กินผักขานำข่อยบ่ ครับ เดือดปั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 ด โอ้ น้ำลายแตก จะแซ่บ จะแซ่บ ซิมอีกจักหน่อยกันนะ ใส่อันนั้นลงไปแล้ว บักลูกโดดใส่อีกจัก 10 หน่วยกันนะ <laughs> แซ่บปะ น้ำลายแตก โอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้
โดดจับ
ของทุกอย่างปลูกเอง สับเอง หาเอง ต้มเอง แกงเอง ต้มมันเห็ดเผิ้งขมจนว่าอันหม้อไหม้พุ้นละพี่น้อง <laughs> หลงสน เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ชามนะจ๊ะ นะจ๊ะ บัดนี้ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง อ่ะ ตัก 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 จวด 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 เบิ่ง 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 ตักมาอีกหลายๆ โลด ใส่มันเต็มถ้วยเต็มจานโลดนะ ตักหน่อยแล้วมันสิบ่อิ่ม <laughs> จั่งเห็ดเผิ้งขมก็เป็นแบบตุ่มๆ เด้อพี่น้องเบิ่ง ไหม้ก็ไหม้ เพิ่นได้ค่อยต้ม อุ้ย หอมออกนอกจอเด้ อยากให้พี่น้องได้กินเด้อจ้ะ จ้า